Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you?
เพิ่นห้าวเพิ่นห้าว
You're a pixel on a screen.
เด้อบ่ไว้
Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้เฮาก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สาวลาวได้มาถวาย
สิสบายดีบ่
พัดลมเนาะ <laughs> เอา
แขนบัง สิยกมือสบายไปแล้วแขนบัง
แขน หอยบังบ่
สบายดีพี่น้อง เมสาวลาวเด้อพี่น้อง
สาวออง <laughs> อยู่ข้างหลัง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เจ้าแม่เนี่ยเด้อพี่น้อง
ยังบ่ทันได้ให้รายงาน อุ้ย
กดติดตาม
<laughs> พี่น้องว่าน่าลืม
หัวหน้ายังบ่ได้รายงานอิหยังเลยพี่น้อง
เรียนด้วยความเคารพและนับถือเป็นอย่างสูงในคณะนายบ้านนามุงและคณะการจัดตั้งบ้านนามุงเนาะพี่น้องข้าพเจ้าเองคือนางคำห้องสุภาลักษณ์พร้อมด้วยทีมงานเนาะพี่น้อง <laughs> พร้อมด้วยทีมงานของสาวลาวคือ อันนี้เราของสาวลาวแล้วก็สาวเมย์สบายดีนะ
สามีสบายดี
สบายดีพี่น้องเมสาวลาวเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อขอบใจหลายๆหลวงนะ
สบายดีพี่น้องลองสาวลาวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องซาโบไฮโซบ้านนอกมาเลยเด้อพี่น้องเอารูปแบบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เอาลูกแบบใหม่สาวลาวคนบ้านนอกแม่นบ่เจ้าสิเป็นไฮโซบ้านนอกแม่นบ่
เขาจะเป็นไฮโซบ้านนอกพี่น้องเอ้ยไฮโซบ่มีสีแดงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โซ่จนจะไม่มีกินแล้วบอก
สบายดีพี่น้องปุยนาสาวลาวเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไล
โซ่จนบ่มีแนวสิกินโซ่จนจ่อย
อืม
ค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อขอบคุณล่วงหน้า
อืม
มาแม่
สบายดีพี่น้องรจนาสาวลาวเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่เอือคอน
ติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
เอออยู่พี่
อ๋อเจ้าคือบ่มาเอือคอน
จ้า
มื้อนี้เฮาขา
ขาดผู้ใด
ดอยู่ 3 คน
ที่ตาม
สบายดีพี่น้องกลับมาพบมาพอกันอีกเลยเด้อ
นาน
รวมกลุ่มกันอีกแล้วเนาะ
ร่วมกลุ่มกันอีกแล้วมานี่
<coughs> มีผู้เห็นผู้สิว่าโอ้มื้อนี้เพิ่นมาเนาะ <laughs> เนาะ
<laughs> มีผู้ส่องท้ายอยู่
บ่แนะนำสุดนะบอก
ของเฮามีความปีติยินดีเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องที่ได้มาเป็นตัวแทนให้แก่อ้ายศรี
อ้าวบ่ได้น้ำสุด
บ่
ประเสริฐเนาะ จากออสเตรเลียเฮาได้มาถวายพัดลม
แนะนำเลยเนาะ ว่ามาจากไซเลยนะ
เก้า เครื่องเนาะพี่น้องหรือว่าเก้าหน่วยแล้วก็น้ำเนาะพี่
เนาะ
เก่า
น้อง
มาจากไซ
ตรงไหน
เก้า
บ่ก็เรียกว่า
เก่า
เก้าพี่น้องหาเฮาบ่มีมือ <laughs> ตอนนั้นเก้าเนาะพี่น้องแม่น
มาจากทางไหน มาอุดรธานี
มื้อนี้เฮาก็มาบ่ครบดอกเนาะพี่น้องยังขาดอยู่ 2-3 คนคือลุงสู้แล้วก็พี่ลิซอหมอบ้านนอกหรือว่าเฒ่าซีนนท์เนาะ
ใส่ให้เบิ่งใส่ให้เห็นเลยเด้อพ่อครู
มื้อนี้เฮาก็ ได้
เราอะไรจะกินเนาะ
ฮะ
เสื้อผ้าน่ะ
เสื้อผ้าบ่มีแต่ผู้งามๆเด้เนาะโอ้มื้อนี้
เสื้อสูท แนะนำให้เพิ่น
ອັນນີ້ຄືເສື້ອຜ້ານີ້ເຮົາກໍສະໜັບສະໜູນໂດຍພໍ່ຄູທາງອຳນາດຈະເລີນ ແລະກະພໍ່ຄູທາງອຸດອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ອຸປະຖຳຄ້ຳຊູ
ມາຄົນລະສີ ມື້ນີ້ມາຄົນລະສີ
ອັນຍັບລົງອີກເລີຍ ໃຫ້ເຫັນ
ເອົາເຈົ້າ ໃຫ້ເຫັນແນວໃດ ໃຫ້ເຫັນແນວໃດ ເຫັນພວງມາໄລອັນໃຫຍ່ບໍ່? ລະບ່າວຄືບໍ່ລົງມາທັງພີ້ ຮອດບໍ່ເຫັນລະບ່າວຜູ້ນ້ອຍແຮ່ງກະນ້ອຍ. <laughs> ເອົາ ໃຫ້ລະບ່າວກ່າວຄຳອວຍພອນແດ່ ຜູ້ເປັນນາຍບ້ານ.
ຂໍອວຍພອນເນາະ ທີ່ວ່າມີນ້ຳໃຈໃສ່ສັດທາມາໂມເຂົ້າວັດເຂົ້າວາຂອງພວກເຮົານີ້ແຫຼະ ໜ່ວຍຫຍັງ ໜ່ວຍ FC
ໂດຍ
ຂອງອັນຫຍັງ
ສາວລາວຄົນບ້ານນອກ
ສາວລາວຄົນບ້ານນອກເນາະ ທີ່ມາມອບໝາຍໃຫ້ໃນວັດຂອງພວກເຮົາ ທີ່ວ່າມັນຍັງຂາດຍັງເຂີນ ຂໍຂອບໃຈ
ເພາະວ່າອ້າຍສີປະເສີດເພິ່ນກໍເປັນຄົນທີ່ FC ເພິ່ນເບິ່ງມາດົນແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍເຫັນຄວາມການເຄື່ອນໄຫວໃນບ້ານນາໂມງກໍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍ
ຍັງຍາກຢູ່
ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນນະ
ໜ່ວຍງານ
ໂດຍ
FC ຂອງສາວລາວບ້ານນອກມາມອບ ພວກເຮົາກໍ
ພັດລົມເກົ້າໜ່ວຍ
ເປັນອຳນາດການປົກຄອງກໍຍອມຮັບເອົາສິ່ງທີ່ນີ້ເນາະ ມາໃຫ້ໃຊ້ເພື່ອເປັນຜົນປະໂຫຍດຂອງບ້ານ ແລະຂອງສ່ວນລວມໃນວັດນີ້ເນາະ.
ຂອບອົກຂອບໃຈ
ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ
ໜ່ວຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ດີໃຈໄດ້ເຢັນ
ດີໃຈໄດ້ເຢັນຍາມ
ຊິໄດ້ມາຊຸມນຸມກັນໄດ້ ຊິໄດ້ເຢັນ.
ແມ່ນ
ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີພັດລົມ
ເພາະວ່າຊິມເຮົາກໍ ພໍ່ຄູອີຫຍັງເພິ່ນກໍມັກມາໂກໂປເນາະ ໂອໂປບໍ່ ຄືໂກໂປ
ໂອໂປ
ໂອໂປບໍ່ ເຮົາລະມີແຕ່ຢາກເວົ້າໂອໂປ ໂອໂປ ມັນເປັນກ້ອງແຫຼະ. ອໍ ເພາະວ່າມີຊິມ
ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ໂດຍ
ໜ່ວຍງານມາມອບໝາຍໃຫ້ທັງຜູ້ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ.
ຕົບມື ຕົບມືແດ່ ຕົບມືແດ່.
ບໍ່ໄດ້ເດີ ທາງນີ້ບໍ່ມີ
ສາທຸ ຫົກ ຫົກ
ເກົ້າໂຕ ເຈັດໂຕ ເກົ້າໂຕ
ເອົາຫົກໂຕ ເຮົາຂໍລອດຕະລີຂອງໄທໄດ້ບໍ່ ຫົກໂຕ?
ຂໍນຳໝູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍຖືກກໍເລີຍບໍ່ຂໍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງແຕ່ງຂັນ
ຮຽນໄດ້ແລ້ວ
ໄດ້ແລ້ວ ໄມ່ໄດ້ແຕ່ປັດໄຈ ໃຄຈະໃສ່ປັດໄຈ.
ປັດໄຈກໍໃສ່ແດ່
ແຕ່ຄອນ ປັດໄຈ <laughs> ໃຄຢາກຮ່ວມທຳບຸນ.
ໂອ້ຍ ສາທຸ ໃຫ້ບາດເຢັນເລີຍ.
ສາທຸ ໃຄຈະມາກໍໄດ້ ຜູ້ລະ 4-5,000 ກີບ.
ຈັບຂັນ
<laughs> แต่งคันนี่บ่ได้เผื่อหยังนะว่าอยากได้การส่วนแบ่งแม่นบ่ <laughs> ตอนนี้
โอ้คือบ่เห็นหันออกได้อันนี้
ในบ้านเพิ่นกำลังหมุนบ่แม่นมีน็อตอีกบ่นะบ่าว
บ่นะเฮามานี่หันตัวนี้ออก
คือบ่ได้รายงานตัว
ฮะ เดี๋ยวไปรายงานตรงหลังก็ได้
คือแบบตัดตอนแท้เนาะ แบบตัดตอนแท้เนาะ
เดี๋ยวลงไปรายงานอยู่หลังก็ได้
ไม่ได้สิหันออกได้อะเนาะหัวตัวนี้
จักแหล้วเฮาก็บ่เคยมีหันบ่เป็น
นี่แหล้วมันก็หันออกคือกันนะ
มันแข็งบ่
หันเบื้องซ้าย
มันผืดบ่
เพิ่นยังทันได้มาผู้หนึ่งเพิ่นยังไปเอาก่อนตี
หันเบื้องซ้ายนะ แล้วประกอบใส่
นี่เอาใส่
เอาชิ้นบอกเว้ยเอาแต่น้อยยาก
หับศีลหับพรก่อนแล้ว
เด้อสิได้
อ้าวตั้งไว้นี่แล้วจังถวายมาไว้นำกันนี่แหละ
อ่ะ เอาเพิ่นลงกัน เอาบ่ยกเบิดบ่ย่า
บ่เอาตั้งไว้หันแล้ว
เออ
ตั้งขึ้นโลด
เออน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำก่อน คนน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
จะไว้บ่ได้เมื่อแล้วให้ตั้งแล้วก่อนแล้วจังเมื่อ
เออเฮาซุมาก็สิอยู่จนตั้งแล้วพุ่นนะเฮาก็สิ
เอาขี้มาเด้อตะไว้เด้อ
น่ะ เขาเลยจนมาแต่เพื่อนเลย เอา
บานแล้วสิเย็น
วันนี้แหละสิเย็นเลย
พระอันนี้เนี่ยเฮาแล้วแล้วเฮากลัวไว้ของเก่ามันทุกอย่างอัน
เฮ้ยทีมงานนะ
เวลาเฮาใช้งานเฮาจะเอาออก
มอเตอร์ไซค์กินหน้าเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว กระโดดไม่หายน้ำก่อนนะ หายน้ำก่อน
หันบัดนี้ เออ
แล้วก่อนมาไหว้พระกินก่อน
โอ้มันบ่ออกได้ข่อยเอามือหันเลยมันบ่ออกเออ
บ่บ้านกันเนาะ
เพิ่นหาวเพิ่นหาว
มอเตอร์ไซค์สามเทื่อ
เด้อบ่าวไว้
โอ้ยอ้าว
บ่
อ้าว
สัมมาบัทันติอายุวันโนสุขังพะลัง อยากนำเด้อ อากาสิเมอากาสิเมยติเมตาสะคะจะเมเปตานังปัจจินังสัพพบุเพกตามนุสนานาหิยุญญังวะโสโกภายามัญญังปาริเทวานานาตังเปตานามัคขยาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆนีสุปาริสิกาลิคาลาตหิตายานัทายันโสอุปกัมปติ โสญาติธรรมโมจะอายังนิสัตติโตเปตานาพุทธาจัตตาหุอันตาคาลังจะติสุนามานุสักขินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอานัมภะกันติ สาธุ
เอาถ่ายแน่พวก FC ครับแล้วก็ท้ายบาดเนี่ย
ขอบุญกุศลที่ให้ถึงเด้อสา
ถ่ายเพิ่นมอบเคนให้
นะ
จะคนมาจับแล้วก็เคน
ลอยแล้ว เลยแล้ว
เคนอยากให้มันเข้ากับอัน YouTube เขานะเขาตั้งกล้องอยู่บ่
อวยพรให้อ้ายเพิ่นอยู่ออสเตรเลียเนี่ย เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
สาธุเด้อ
อ้ายประเสริฐ
แห้งเด้อ
อ้ายสีประเสริฐ เอาเข้ามาใกล้ๆก็ได้
ถึงเลยเด้อ ถึงแม่ออกมาถวายเรียบร้อยแล้ว ขอให้บุญกุศล ให้มีความสุขความเจริญเด้อ
ตั้งเท่าใดมันสิได้หลาย ได้ฮับเบิด เห็นเบิดบ่
ขอให้อ้าย
สีประเสริฐ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ เอา เห็นละ
มีพัดลมเก้าหน่วย
ได้แล้ว
ตัวหนึ่ง ใส่ซิมสอง อยู่หอแจกห้า แล้วก็กุดหนึ่ง พอดีเก้า
มีห้าได้
แม่น มีเก้าโต
แล้วนั่นไหล หนึ่ง สอง สาม นี่ สี่ ห้า นี่ แล้วคู่นี่ก็ต้องสอง
ในคู่สอง บ่ ผัดฝั่งนั้นฝั่งนี้
นี่มันสาม
โดย
ไล่นะ
เพราะว่าในบ้านเพิ่นทำการติดตั้งเลยเนาะพี่น้อง
นี่ ได้ปะ แต่แค่ตามหูตัวนี้
เพราะว่าบ่าวไว้เป็นช่าง เดี๋ยวถ้า เฮาถ้าเบิ่ง
อ๋อ แทงกัน
น็อตมันมากับมันบ่ ละบ่าว
ของไทยมันน็อตมากับมัน
โอ้
ฮะ แล้วหูมันแล้วจะหูมันใส่ไปเจ้าจับใส่
ตีมือผู้บ้านเด้
เฮ้ย บ่
ใส่ตะปูรถบ่เนาะ ก็ได้คือกันเนาะ
ใส่ตะปูก็ได้ ใส่ตะปูมา
บ่ได้เอาตะปู
ในบ้านเพิ่นก็ได้เสียบอันนั้นติดตั้งแล้วแหละเนาะ เพราะว่าบ่าวไว้เป็นคนติดตั้งเลยพี่น้อง นี่นะ วันศีลก็ได้ใช้งานแล้ว หรือว่าอันนั้นเนาะพี่น้อง นี่ยังแต่สายไฟเพิ่นเนาะ
ปลั๊กอันหนึ่งหนึ่ง ปลั๊กหัน ปลั๊กหันต่อเสียบอันเดียว เสียบอันเดียวได้ใส่เบิด
อ๋อ เสียบ เสียบ เสียบหม่องเดียวได้ใส่เบิด
หนึ่ง สอง สาม
ซื้อสายไฟมาแล้ว เอาซื้อปลั๊ก ปลั๊กมา ปลั๊กมา แล้วก็มาเข้าเส้นเดียวกันบ่ละบ่าว
เขาก็ตัดสายไฟนะ เขาต่อเป็นปลั๊กไว้ เขาเสียบปลั๊กไว้นี่ สายไฟสายหนึ่งนะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังติดตั้งเนาะพี่น้อง กำลังติดตั้งในบ้าน ไอ้กี้จะเตาเจ้าตีนเนี่ยขังอันนั้น เออ ฮะ เออ ตอนนี้ในบ้านเพิ่นประกอบเองเลยเนาะพี่น้อง ຕອນນີ້ນາຍບ້ານເພິ່ນດີໃຈ ເພິ່ນລົງມືເຮັດເອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົງມືເຮັດເອງເລີຍລະນີ້.
ຕອນນີ້ເຈົ້າເອົາເຂົ້າອັນນັ້ນບໍ່ລະບ່າວ? ເອົາເຂົ້າຮອດສິມບໍ່?
ເຂົ້າສິມສອງໂຕ.
ເຂົ້າສິມສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າສິມສອງໂຕ.
ເຂົ້າສິມສອງໂຕ ພໍດີງາມ ເຮົາວ່າເຂົ້າສິມສອງໂຕ ເພາະວ່າຢູ່ສິມກະເຢັນ ເຢັນໄດ໋ ເຮົາເຄີຍເຂົ້າໄປ ແຕ່ຕອນເພິ່ນຍັງທັນໄດ້ອັນນັ້ນ ເຢັນໆ. ນີ້ກໍພັດລົມເຮົາກໍຕິດຕັ້ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງເຄື່ອງ ແລ້ວກໍສອງເນາະ ແລ້ວກໍສາມໂຕພຸ້ນເນາະ ສີ່ຢູ່ແຈນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເດ້ນະ ຢູ່ແຈນັ້ນ ຫ້າຢູ່ແຈນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້າໂຕ ເພາະວ່າຢູ່ໃນຫໍແຈກນີ້ຕິດຫ້າໂຕເນາະ ຄືຢູ່ຫ້ອງຄູບາເພິ່ນກະຕິດຢູ່ພຸ້ນໜຶ່ງ ແລ້ວກະຢູ່ເຮືອນຄົວເນາະ ຢູ່ເຮືອນຄົວຢູ່ຫຼັງນັ້ນເນາະ ກະຄືຕິດຢູ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກະສ່ວນທີ່ຢູ່ນຳນາຍບ້ານກັບອ້າຍກີເພິ່ນເຮັດນີ້ກະຄືອັນນັ້ນ ໄປສິມເນາະພີ່ນ້ອງ ພຸດທະສິມມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງນັ້ນທີມງານສາວລາວກັນບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ນັ່ງຢູ່ດຽວດາຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກວາດໃບຕອງພຸ້ນນະ ທັງລົມກັນທັງກວາດໃບຕອງໄປນຳເນາະ. ຕິດຢູ່ນອກເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າຢູ່ຂ້າງໃນເພິ່ນມີພັດລົມຕັ້ງເອົາເພິ່ນນະ. ຄືວ່າຄູບາອາຈານມາກັນນັ່ງຢູ່ໃນນີ້ກະນະ ເວົ້ານົວຫົວມ່ວນກັນຢູ່ນອກ <laughs> ພັດລົມ. ຊ່າງກໍຄືບ່າວໄວເນາະພີ່ນ້ອງ ຊ່າງເຮົາກະຕິດໄດ້ຈັກໂຕລະບ່າວໄວ? ຫົກໂຕນີ້ ຍັງອີກສາມເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງຢູ່ເຮືອນຄົວໜຶ່ງ ແລ້ວກະຢູ່ຄົວນັ້ນ ບັດໃກ້ຊິເອົາບຸນຍັງເຮັດ <laughs> ເພິ່ນວ່າແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນຍາກຊ່າງໄວ
ມັນຍາກຊ່າງໄວ ເອົາຊ່າງອື່ນຕິຊັ້ນນະ.
ແລ້ວກໍຍັງຕັ້ງຢູ່ສິມອີກ.
ຍັງຊິຕັ້ງຢູ່ສິມຫັ້ນແຫຼະ ຕິດຕັ້ງໄວ້ເນາະ.
ຕົວມັນຍາກ ຕົວນັ້ນໃຊ້ມັນຫຼາຍຄົນ.
ບັດ
ທີ່ໄດ້ເອົາຊື່ດອກ ດອກມາເຈາະປູນ ມີດອກເຈາະປູນ
ເຈາະປູນບໍ່?
ໂດຍ ດອກໜຶ່ງ.
ຄືເຄື່ອງອີ່ຫຍັງກໍຄືຂອງຊ່າງໄວເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ຊ່າງໄວເຮົາພ້ອມບໍລິການ ທັງເອົາມາຖວາຍ ແລ້ວກໍຕິດຕັ້ງໃຫ້ພ້ອມ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຊິຍ້າຍໄປສິມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ກໍແມ່ອອກຢູ່ຕະກີ້.
ຮະ?
ກ່ອນກໍໄດ້
ເຮົາກໍນັ່ງຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ ເຮົາເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ກັນເນາະ.
เพิ่นกำลังสิติดตั้ง
พัดลม
แม่น
นี่ ติดใช่นี่ เอามาใช้ไฟ
ตอนนี้ ไอ้กี้
ต่อ
กำลังมา
มาก็ไปต่อสายไฟให้
ตอนนี้เฮาก็ ถ้าผู้ใดยังเบิ่งยังชมคลิปของสาวลาวก็สิได้ฮู้ว่าบานประตูนี่ก็คือเจ้าศรัทธาเพิ่นก็มาจาก ฝรั่งเศสคือแม่บุญเกื้อเนาะพี่น้อง นี่ รูปลายมังกรเนาะ มีสลักชื่อแม่เพิ่นอยู่ได้พี่น้อง นี่เนาะ ชื่อแม่บุญเกื้อ เพิ่นก็สลักไว้ในประตูสิมอยู่เนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้มาเฮ็ดบุญสุนทานนำสาวลาวเนาะ แม่บุญเกื้อจากฝรั่งเศส คือ เทิงบานแล้วก็ ป่องเอี่ยมหรือว่าหน้าต่างนั่นเองเนาะพี่น้อง คือศรัทธาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างคือแม่บุญเกื้ออยู่ ฝรั่งเศสเนาะ เฮาเข้าไปบ่ได้
ตอนนี้ก็สิอันน่ะเนาะพี่น้อง ติดพัดลมใส่ซิมบัดนี้ใส่อยู่สองตัว เพิ่นมากับเป็นพ่ออ้อมเพิ่นมาจับซอยเนาะ ภาพอยู่ทางในกันนะ เออลองเบิ่งไพ่ก่อนพี่น้อง
ตอนนี้สินเพิ่นก็นี่เนาะ
กับเสือเอาเขาไว้แม่น้ำ
ลูกทีมก็ใส่
นี่เด้สิน
งามบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อนี่ก็คืออันเสือกับของพ่อผู้ทางใดเฮ้ยอันนี้
โซผู้ทั้งอำนาจทั้งสุดเลยของเจ้า
ขอบคุณทางอำนาจ ทั้งสุดเลยเนาะ
แม่นแม่น
ใส่ให้เบิ่งแล้ว ใส่ให้เบิ่งแล้วเด้อพ่อผู้เอ้ย
เอาผ้าแพร่ออกเฮ้ยมันจังสวย
ดีใจหลายๆดีใจหลายๆเนาะ
เอาผ้าแพร่ออกก่อน
บอกไปทำไมตะคอน
แบนแบนไปหมดทุกอย่าง
<laughs> อันนี้ก็คือกันห้องสามีก็คือกัน
สบายดีพี่น้อง แล้วก็
เจ้าสบายดีหลายที่ผู้เดียว
อันนี้สินของพ่อคู่ทางอำนาจเนาะเสือกับทางพ่อคู่ทางอำนาจขอขอบพระคุณ
ขอขอบพระคุณ
ใส่แล้วก็พอดีกับสามีเลย
หลายๆเด้อพ่อคู่ ใส่เลยเด้อสามีไปตัดมาใส่แล้วอีเนาะ
อันนี้ เจ้าอ้อง
สองออง
ชินนี้ทางอำนาจเนาะ เสือมาจากอุดรมาจากอุดรพี่น้อง
งามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่ ทั้งสองคนเลยนี่ดีใจหลายที่ได้ใส่ผ้าถุงนี่งามบ่
นี่ก็ดีใจเนาะก็ขอบคุณหลายเนาะ
ว่า คุณน่ะก็อยากงามนั่นได้หันเตรียมมาแล้วหัน
อันนี้ยังงามยังงามแล้วเฮากันเนาะอันนี้ก็
อันเบิ่งหุ่นนี่ผู้ได้หุ่นใหญ่นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็สนับสนุนโดย อันนี้ก็
มีแต่พื้นงามๆ
จากห้องเสือโอ้บ่แม่นที่เนาะเฮาก็ยังมีแบบหันแบบอย่างห้องเสืออย่างงานอย่างนี้นะ
แต่ว่าสองคนนี่บ่งามคือสามีดอกพี่น้องเห็นไหม
<laughs> อันนี้
พี่น้องเบิ่งเด้อ
เสื้อก็มาจากอุดร ตีกันบ่
สามพี่น้อง
ตีกันบ่ เฮาได้มีสามทีม บ่แพ้ซุมเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาน่ะขนาดหุ่นก็ยังแพ้เปรียบแล้ว
ใส่กับเอ็กกับย่า
เอาแบบอันก่อนอบอุ่น
อันนี้ไซส์ M หรือว่าไซส์ S นะพี่น้อง อันนี้ไซส์ L
XL
L พี่น้อง
ใส่ XL
ในระหว่างสามคนนี่ XL เนาะพี่น้อง
ว้าวได้พี่น้องเอ้ย สะโบไปซื้อ XL มายังหนุ่มบ่ได้
อันนี้ไซส์
นี่ นี่ ผู้น้อยๆ นี่
อันนี้คือ S เนาะ
ผู้น้อย
ไปเอาบักลูกโป่งลูกใหญ่เลย
คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ ผู้ใดอยากเห็นมื้อนี้สาวลาวสิไปทางใดแหน่ก็รอชมรอติดตามเนาะพี่น้อง ทีมงานเฮาสิไปบุกอยู่ไสเนาะ
ทางนี้บ่ทันมีเสื้อทีมเลย ก็เลยอยู่หลัง
กำลังแบบว่า พ่อครูเอ้ยบ่ อันน่ะเสื้อทีมบ่ครบ <laughs> ผู้มาใหม่ฮอดบ่ได้
จะคนสองคนเนาะมาใหม่เนาะ
อันสิขอนำพ่อครูใหม่เนาะ ทางหน้านี่ขอของชื่อช่องแต่ละคน
อ๋อ
อันนี้ช่องสะโบ ทีมงานสาวลาวแบบข้างหลัง
เออ
แต่ทางหน้านี่ทีมงานแล้ว ทางหลังนี่เป็นทีมงานสาวลาวเนาะ
ทางหน้าเป็นสื่อของ
เป็นสื่อช่องเนาะ อย่าขอนำพ่อครูนะ
<laughs> อย่าขอนำพ่อครู
แต่ละช่อง
สีดำบ่
โอ้ สีดำบ่งามหมอ สีขาวสีหยังไป
เป็นสีเหลือง
สีขาวมันสิบ่ดูแลยากบ่
บ่ สีเหลือง
สีขาวสี
ใจสีขาวสะอาด
น่าน เห็นบ่ คันเอื้อยเฮาเว้าแหละ
สีขาว
มันบ่เกี่ยว เกี่ยวกับผู้ชาย
บ่แม่น เวลาเฮาไปไกลไปหยังแบบนี้นะ ขี้ฝุ่นแบบหยัง
เอาสีหยัง เอาสีส้มซะ เอาสีส้ม สี ได้สองสีก็เอาสองสีพี่น้อง เอาเทิงสีขาวเทิงสีส้มเนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มแตกแยกแล้ว
กำลังสิตีกันเรื่องเสื้อแล้ว
สีขาวสีส้มคนละซองเนาะ
กำลังสิตีกัน <laughs> กำลังสิตีกันย้อนเสื้อแล้วพี่น้อง ไปไปพี่น้อง ไป ไปไป